องรถเนี่ย มีแชทคุยกัน ที่แตงโมเป็นคนผ่อนรถ
ถามว่าโตโน่ติดยาไหม
โตโน่ติดยาไหม คันจมูกบ่อยครับ คันจมูกโตโน่คันจมูกบ่อย baby powder โตโน่เป็นคนที่ดีดี <laughs> ดีดีชอบ baby oil แต่โตโน่ชอบ baby powder ครับ เออทำแสบกับคนอื่นไว้เวรกรรมมีจริงครับ เมเวรกรรมมีจริง ผมบอกแล้ว ผี <laughs> ผีแตงแตงโมเนี่ย ผีแตงโมเนี่ยเฮียน ไม่ทิ้งไว้แค่ข้างหลังแค่นั้นนะครับ ไอสิ่งที่โตโน่ทำกับผู้หญิงหลายคนนะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไร <laughs> เป็นการกระทำที่แบบปกติธุระ ใช่ไหมพี่วีรพงศ์
เขามองเป็นเรื่องปกติใช่ไหม
อืม
แต่สังคมก็น่าจะมองไม่ต่างจากตรงนี้
ไม่เดียวกับทนายตั้มปกติธุระ
เขาว่าเขาว่ามันไม่ปกตินะมันหลอน
<laughs> มันหลอนนะ
ข้างล่างบอกมันหลอนเออข้างล่างเขาบอกมันหลอน
คือจริงๆไอ้แซน ไอ้แซนน่ะคิดว่า มันจะรอดมันจะรอด แต่ มี แซนไม่รู้มีคนต่างชาติ อีกหลายคนน่ะ ค่อยจ้องดูมัน เอาข้อมูลของมันมาให้ผมจากทั้งหมดอ่ะ ใครทุกคนอยากจะรู้ไหม <laughs> ไอ้แซนอ่ะ <laughs> ไอ้แซนคิดว่าผมอะได้ข้อมูลเกี่ยวกับมันจากคนไทยอย่างเดียว ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> เดี๋ยว ดูว่าดูก่อนว่ามันอะ ไอ้คนเนี้ย อยากจะเดี๋ยวอยากจะให้มัน <laughs> มันมาเพื่อนคนนี้ เอ่อเดี๋ยวให้มันมา
อ๋อเพื่อนบางคนนั้นเหรอ
อ่ะ เจอ <laughs> ผมอะ
แต่เขาบอกว่าแต่เขาบอกว่าบางอ่ะบาง บางแบลข้อมูลมาดูหน่อยเรื่องที่บอกบางบอกว่านางไม่ได้ไปเรียนที่ออสเตรเลียนางบอกว่าแล้วจะมีด้อมนางมั้งที่บอกว่าเขาไปเชียงใหม่เขาไม่ได้ไปไหนอ่ะ
สายสืบสายสายสืบของผมอะ อยู่ที่เมืองไทยแล้วเขาไม่ได้เป็นคนไทย <laughs> คือเรื่องแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้คนไทย ไอ้แซนเอ้ยลูกโง่ไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงฉลาดคนเดียวเหรอ ฮะ <laughs>
แล้วแต่เขาชอบพูดดูถูกและด้อยค่าคนคนไทยด้วยกันมากนะเขาชอบพูดดูถูกและด้อยค่าคนอื่นมาก
เออ ก็นั่นแหละแต่เราก็บอกแล้วว่าไอ้แซนมึงนี่จริงๆไปแปลงเพศมาตั้งกี่รอบหกรอบอ่ะทั้งหมดอ่ะ หนุ่มสี่รอบ กี่สองรอบ ยังจะไม่ได้อีกโอ้ตาย
แปลงแปลงแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนแปลงแล้วเหรอทำได้แค่นั้นเองอ่ะเออนั่นคือปรับสภาพสุดๆแล้วใช่ไหม
ทำได้แค่นั้นอ่ะ อันนั้นอ่ะสุด
อ๋อ ทำไมเขาไม่ทำตาด้วยอะตาลักษณะตาทำไม่ได้อะลักษณะตา
ๆอันนั้นทำได้
ทำเป็นตาสองชั้นสามชั้นได้ไหม
ทำไม่ได้
อ๋อ
มันจะทำได้ไง
ผมแล้วผมว่าแล้วมันเสียตรงมันเหลือทุกที่เดียวใช่ไหมบางที่ตาใช่ไหมครับเพราะว่าตามันยังทำไม่ได้ใช่ไหม
ตามันก็ มันก็พยายามทำแล้วนะแต่ตาเหลือกอยู่อยู่ดี
มันเป็นเพราะอะไรอะมันหยุดไม่ได้อะ
ไอแซนเนี่ยคือทุกคนนะ ผมไม่รู้นะแต่ละคนที่เข้ามาเป็นใครยังไงนะ มันพยายามที่จะเปิดข้อมูลเกี่ยวกับผมเนี่ยว่าผมทำนี่ทำนู่นแต่มันไม่รู้ว่าผมอะตอบคนอื่นที่เขาเปิดอยู่มานานมากแล้ว เอาจริงๆ
คือคือคือผมจะบอกพี่ทุกคนอย่างนี้ว่าเขาจะเปิดอ่ะคือเขาจะไปเอามาจากเว็บสนุกนะฮะเว็บสนุกแล้วก็เว็บพันทิปอ่ะที่มันไปเขียนข่าวเอาเองอ่ะนะเรื่องเรื่องบังแจ็คกับน้องเนยแฟนพี่เก่ง นะแล้วก็เรื่องที่ว่าบังแจ็คหลบเข้าเมืองจริงๆแล้วบังแจ็คไม่ได้หลบเข้าเมืองนะครับบังแจ็คเป็นครูที่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะอัตราจ้างแล้วก็มีนายจ้างบังแจ็ค บังแจ็คกลับเป็นฝ่ายที่แบบโดนกระทำแต่ละถูก อ่าผู้ผู้นายหน้าเขาเรียกว่านายหน้าหลอกโกงเงินด้วยนะ
พี่วีรพงศ์อะรายการไหนวะเกียร์ชัดๆของพี่บุ๋ม เข้าไป
ใช่ใช่
ไปดูพี่บุ๋มรายการพี่บุ๋มอะ เขาอะไปค้นประวัติผมมาสามถึงสี่รอบ แล้วเขาก็ดูมาว่าติดแบ็คลิสต์ไหมถูกออกไล่จากประเทศไหมหรือว่าเข้ามาในประเทศโดยผิดกฎมันไม่มี ไม่รู้เอามาจากไหน
อะไรนะเขาบอกคนคนหลบหนีเข้าเมืองอะไรนู่นนี่นั่นมั่วไปเรื่อยเลยวันนั้นผมผมเออมั่วที่
คือมันถูกไล่ออกจากนิวซีแลนด์ไง <laughs> มันไปโดนถูกจับเรื่องยาเสพติดมันน่ะจับเรื่องอะไรรู้ไหม คือยาที่มันจับเนี่ย แต่ละประเทศเนี่ยยามันกฎหมายร้ายแรง แล้วที่นิวซีแลนด์เนี่ยไอ้เรื่องกัญชายาอะไรแบบนี้มันร้ายแรงยิ่งเป็นเด็กนักเรียนอายุสิบสี่สิบสามเนี่ยจะมาทำแบบนี้มันร้ายแรงกว่าเดิมอีกมันก็ทำบุหรี่กัญชาเล็กน้อยเนี่ยทำแบบม้วนหนึ่งอ่ะเอาไปขายให้กับ
อ๋อ
ราคาห้าเหรียญ ห้าเหรียญใครอยู่นิวซีแลนด์นะห้าเหรียญเท่าไหร่วะตีเงินไทยอ่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้มันกี่บาทแล้วไม่รู้โอ้ไปขายก็คือคล้ายๆกับ อัดอัดแท่งอัดแท่งเหมือนกัญชาอัดแท่งใช่ไหม
อืม
เออขายของขายของแบบนั้นด้วยเหรอ
ไอจัดการจัดการไอไอไอช่องอันนี้ให้หน่อยพี่ไอ private video อะไร
ช่องไหนอ่ะ
ไอเหี้ยนี้มันมาบ่อยมาก
อ๋อ
มันอะไรยุทธมันจะแจกหนังโป๊ในไลฟ์กูทำไม เออ ไลฟ์กูเขามีสาระกันหมดทั้งนั้นอ่ะ อ่ะมีเห็นไหมเห็นไหมมีคนเริ่มกดรายงานแล้วไอ้เหี้ย
ควันควันบุหรี่ก็
ไม่รู้
ใครมีอะไรถามบ้างถามได้นะฮะถามได้เลยเกี่ยวกับเรื่องของคุณแตงโม
แต่ว่าพลาด พลาดของไอโตโน่เนี่ยเอ่อของสนายสงกรานต์กระแซนเนี่ยหลังหลังสงกรานต์ไม่ได้นะ ใครพลาดก็ตามนั้นแต่ว่าไลฟ์ผมจะเปิด เอ่อ วีรพงษ์เขารู้ว่าผมตอนเวลาเปิดเนี่ยและอีกหลายคนที่มาประจำเขารู้ว่าผมจะเปิดพร้อมหลักฐานนะ ผมจะไม่เปิดอะไรที่แบบพูดคำพูดอะไรต่างๆนานา แต่หลังจากไลฟ์นี้เสร็จแล้วผมก็จะเปิดเปิดแชทให้ เออ
คือจริงๆเวลาเขาจะเปิดบังจะเปิดข้อมูลนะทุกคนผมจะบอกบังเขาจะไปที่ร้านเอกสารนะฮะเขาจะไปปริ้นออกมาเลยเป็นเอกสารออกมาเลยคือเขาทำเป็นฉบับฉบับเป็นอัลบั้มออกมาเลยคือเขาจะพูดเรื่องนี้เขาก็จะเอาแต่เรื่องนี้มา แต่ไอคนที่แม่งพูดถึงเขาอ่ะผมยังไม่เคยเห็นมันเอาหลักฐานอะไรขึ้นมาพูดสักสักอย่างเลยนอกจากคำพูดเฉยๆ
เออพี่วีรพงษ์จะเปิดไลฟ์ไหมวันนี้
น่าจะช่วงเย็นๆนะครับช่วงประมาณห้าโมง
เปิดอะไรเกี่ยวกับอะไร
สมพงษ์
โอเคเสียอุบาท
เออ
โอเคได้
ตามสมพงษ์
คุณก็จะได้ติดตามไปฟังด้วย
เพราะว่ามันน่าสงสัยอะครับบางคืออาจารย์ปานเทพเออคืออาจารย์ปานเทพตอนนี้ก็ไล่เลี้ยงใหม่หมดแล้วคือต้องต้องมาดูใหม่ทั้งหมดเลย เกี่ยวกับ
ไงเราก็คุยกันหลังใหม่อ่ะโอ้เฮียแม่ง
ของไอ้
<laughs> ทำให้งานโง่ไอ้สัส
<laughs> จะ เนี่ยมันสุดท้ายมันหาไปหามาก็ต้องจริงๆต้องขอบคุณโซเชียลเลยนะขอบคุณพี่ๆทุกทุกคนนะที่ให้ข้อมูลนะจริงๆแล้วถ้าไม่ได้ข้อมูลเนี่ยมันก็จะไม่โป๊ะแบบนี้หรอก
เออ โอเคเดี๋ยวหลังสงกรานต์เดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคนนะครับ เออพี่วีรพงศ์จะไลฟ์ก็โอเคมาแล้วกันเดี๋ยวให้ทุกคนก็จะ
โอเค โอเคครับโอเค
ตามเข้าไปดูไลฟ์ต่อ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวหลังสงกรานต์เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ว่าผมจะเปิดวันไหนเดี๋ยวเปิดกันนะอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนดูแลตัวเองด้วยอย่าเมาและขับนะ แล้วอย่าตีกันนะวัยรุ่นนะพวกมึงอะหยุดเถอะหยุดเถอะคุณเขาอยากจะมีความสุขปีใหม่พวกมึงก็ตีกันอยู่นั่นแหละอยากจะนักเลงอะจิโกไอสัตว์ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับครับ